ลุงแบกอะไรมา นี่ค่ะมีไม้พาย
อ่ะใช่
นะคะ แล้วก็ทะเดี๋ยวมีทีมสาธิตให้ดูก่อนก่อนเล่นจริง
ค่อยๆก้าวมาอย่างเงี้ย
อ่ะดูนะคะ
แล้วก็ลงมาอย่างเงี้ย
การลงอ้า
ออกมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว มาเร็วชีตอนเร็ว มาเร็ว ไปเร็วไปเร็ว
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกท่านมาพบกับ กีฬาที่เป็นกีฬาพื้นบ้านที่มีความตื่นเต้นเร้าใจและสนุกมาก อยากรู้ว่าเป็นกีฬาอะไรเดี๋ยวตามไปดูกันนะคะ มาค่ะ วันนี้เราจะเอาอุปกรณ์นะคะ ที่ใช้ในการทำน้ำตาลมะพร้าวนี่แหละ มาจัดกิจกรรมแข่งขันกัน เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ว่ากิจกรรมเนี่ยจะสนุกขนาดไหน ตอนนี้ผู้เล่นพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ นู่นเลยค่ะบ่อพร้อมแล้วค่ะ ค่ะ ตอนนี้เรามาพบกับผู้เล่นทั้งสามท่านแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ผู้เล่นทั้งสามท่านเนี่ยทักทายทักทายหน่อย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เห็นไหมเดี๋ยวแนะนำตัวก่อนว่าชื่อน้องอะไรกันบ้างนะคะ น้องอะไรคะ
ชื่อสเตตัสค่ะ
สเตตัสค่ะ ผู้เล่นหมายเลขหนึ่งนะคะ หมายเลขสอง
ชีโต๊ดค่ะ
ชีโต๊ดค่ะ หมายเลขสาม
ชื่อน้องพลอยค่ะ
น้องพลอย วันนี้จะมาแข่งลงกระทะกันนะคะ วันนี้จะดูว่าใครจะเป็นผู้ชนะ เรามีรางวัลใหญ่ไว้ต้อนรับให้น้องๆอ๋อ น้องๆมานี่หน่อยพี่ทำอะไรนั้นนี่นี่นี่หมายเลขสี่ค่ะ อันนี้ อันนี้ อันนี้อยู่ปอะไรกันนะ อันนี้ปสี่ส่วนนี้อยู่ปอะไรคะ <laughs> น้องแนนหมายเลขสี่ของเรานะคะ เด็กปสี่กับเด็กปีสี่จะมาแข่งกัน เดี๋ยวใครจะชนะเราไปชมกันนะคะ กติกาของเราในวันนี้ ก็คือผู้เล่นจะพายกระทะนี่นะคะ จากตรงจุดนี่ค่ะจุดสตาร์ท
อ่าไปถึงนู่น
ไปถึงตรงนู้นเลยค่ะ จะมีทุ่นลอยอยู่ลิบๆนู่นเลยนะคะ แล้วก็พายกลับมา
นี่นี่
ใครเข้าถึงก่อนคนนั้นจะเป็นผู้ชนะ
เดี๋ยว
ตอนนี้ผู้เล่นหมายเลขสี่เราลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
นั่งตรงกลางใช่ไหม
สัมภาษณ์น้ำหนักก่อน
ต้อง balance
ตอนนี้น้ำหนักเท่าไหร่นะคะ น้องแนน
สี่สิบสองค่ะ
สี่สิบสองค่ะสังเกตดูนะคะตอนนี้
แนน balance หน่อยแนนมาข้างหน้านี่แต่มาข้างหน้าข้างหน้า
ลงไปแล้วกระทะลอยได้
ข้างหน้าข้างหน้า เดี๋ยว
ตอนนี้กำลังฝึก balance อยู่นะคะ
ผมกำลังเช็ค balance ให้อยู่ว้า
โอเค
เดี๋ยวผมจะลองลากน้องแนนไปปล่อยตรงกลางโน้น
ไปแล้วค่ะ อ่าหนึ่งสองสามไปแล้วนะคะอ่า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 
ลงลงลงเลยลงเลย
ลงเลยลงเลยไม่เป็นไร
ลงเลย
นี่นี่พี่เขายังลง
ไม่ต้องกลัวพี่หนักกว่าหนูลูก
มาจับให้ไม่น้องละเกียดมือไง
<laughs>
อ่า
อ่าได้แล้วได้แล้วได้แล้วสัมภาษณ์น้องพลอยหน่อยน้องพลอยน้ำหนักเท่าไหร่คะ
น้องไปน้ำหนักใครคะ
ยี่
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบปอนด์
ยี่สิบค่ะอ๋
ยี่สิบปอนด์ใช่ไหม
อ
ยี่สิบโล
ยี่สิบกิโลร้อย
อ่ะ
เออไปแล้วค่ะหมายเลขหนึ่งลงไปแล
อ๋อ้
ว
อ่าหนูแค่นั่งนะ
ตอนนี้จะสังเกตนะคะว่าผู้เล่นหมายเลขสามเราลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
อ่า
ตอนนี้ที่เห็นไกลลิบๆอยู่ตรงนู้นนะคะกำลังซ้อมการโลกระทะนะคะ
หนูนั่งมาข้างหน้านิดนึง ไม่จับนะครับ
แข่งขันครั้งนี้เราจะมีเทรนเนอร์นะคะที่มีความชำนาญในการว่ายน้ำและดำน้ำนะคะดูแลอย่างใกล้ชิดไม่ต้องห่วง
เดี๋ยวมีทีม เดี๋ยว คน ผมไม่ได้พี่วี
ว่ากิจกรรมนี้มีอันตรายกับเด็กนะคะจะสังเกตนะคะ
อ่าไปข้างๆอ่าโอเค
ตอนนี้กำลังซ้อมน้องๆกำลังซ้อม
จับขอบข้าง
ตอนนี้ผู้เล่นมาพร้อมนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าแต่ละทีมเนี่ยเขามีชื่อกันยังไงไปทีมแรกเลยนะคะมาค่ะสัมภาษณ์ทีมที่หนึ่งก่อนนะคะก่อน
แนะนำตัวก่อน
ให้แนะนำตัวแล้วก็บอกชื่อทีม
พี่สตาฟด้วยพี่สตาฟด้วย
ทั้งโค้ชทั้งผู้แข่งขันเลยนะคะ
โอ้โหเป็นโค้ชครับโอเค
โอเคค่ะ
ชื่อชื่อน้องอะไรครับ ชื่อน้องอะไรครับ บอกเขาไปเลยครับ
ชื่อน้องชีโต๊ดนะคะ
อ่า
โค้ชครับ ชื่อโค้ชเทียนครับ โค้ชเทียนครับ
นี่โค้ชเทียนนะคะ
ทีมเราชื่อทีมอะไรดีครับ ทีมอะไรดี ทีมอะไรดี สู้แค่ตายครับ
สู้แค่ตายค่ะทีมแรกนะคะสู้แค่ตายไปทีมที่สองเลยค่ะ
น้องอะไรครับชื่อน้องอะไรครับ
ชื่อน้องแนนค่ะ
ชื่อน้องแนน
น้องแนนได้รู้ไหมครับว่ากระทะน้องแนนเหลือพื้นที่น้อยมาก
<laughs>
กับทีมอื่นนะครับ
โค้ชอะไรคะ
โค้ชเอ็กครับโค้ชเอ็กครับ
อ่าชื่อทีมอะไรคะเนี่ย
ชื่อทีมว่าชื่ออะไรครับ
เอ็ม ที อี
เอ็ม ที อีครับ
เอ็มที อี นะคะทีมที่สองนะคะ เอ็ม ที อี ไปทีมที่สามค่ะ
ทีมที่สามครับ ชื่ออะไรครับลูก
ชื่อน้องอะไรคะ
สเตตัสค่ะ
สเตตัสอ่า
ค่ะ มากับโค้ชชื่ออะไรคะ
โค้ชวีครับผม
นี่โค้ชพี่วี
อ่า
อ่า
โค้ชพี่วี
ทีมเราชื่อทีมอะไรดี ใส่นัวใส่นัว
ใส่นัวเลยนะคะอ่ะทีมที่สามใส่
ไอ้นัว ไอ้นัวนี่ มะม่วงหิมพานต์แน่
<laughs> ทีมที่สามใส่นัวนะคะต่อไปไปทีมที่สี่ค่ะ
ครับ
นี่นะคะชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องพลอยค่ะ
ชื่อน้องพลอยค่ะโค้ชชื่อโค้ชอะไรนะคะ
ชื่ออะไรโรติ
โค้ชตินะคะอันนี้ทีมอะไรคะ
ทีมอะไรทีมฟ้าแดนดิน
ชื่อทีม
ทีมฟ้าแดนดินค่ะเอาละเอาละเดี๋ยว
นี่ชื่อชื่อทีมอะไรนะสู้แค่ตาย
สู้แค่ตาย
สู้แค่ตาย เอ็ม ทีอีใส่นัวฟ้าแดนดินกติกาการแข่งขันในวันนี้นะคะมีอยู่ว่าให้ผู้เล่นนะคะโลกระทะไป
ใส่นัว ห้ามหงายหลังนะ
บริเวณทุ่นเส้นชัยอยู่บริเวณฝั่งด้านนู้นนะคะสีขาวริบๆนู่นที่เห็นนะคะนั่นคือเส้นชัยเสร็จแล้วเมื่อไปถึงทุ่นแล้วก็กลับมาค่ะกลับมาที่จุดสตาร์ทใครเข้าก่อนคนนั้นเป็นผู้ชนะโดยในการแข่งขันนะคะเราจะมีโค้ชของแต่ละทีมเนี่ยตามดูแลอย่างใกล้ชิดแต่โค้ชนะคะไม่มีสิทธิ์ในการเข้าไปช่วยจับกระทะดันหรือเข็นผู้เล่นต้องโล้กระทะไปด้วยตัวเองนะคะเข้าใจกันทุกทีมนะคะ เข้าใจกันแล้วนะคะพร้อมยังคะถ้าพร้อมแล้ว
ไปครับผม
ไปแล้วค่ะ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะ
ประคองน้องด้วยครับประคองด้วยครับแนนมึงเร็วไปแล้ว
ตอนนี้ตอนนี้ ตอนนี้ตอนนี้สังเกตนะคะ คุณโกงหรือเปล่าคุณโกงหรือเปล่า
ไม่เป็นไรเราไม่รีบ เราเล่นเพื่อสุขภาพ ไปเลยลูกค่อยๆค่อยๆมาเร็ว
ครับน้องกำลังมาแล้วครับพี่โอ้โหเยี่ยมมากครับ
มาเลยครับมาเลยครับ
น้องเร็วมากครับ ลงไปได้เร็วมากครับ
ไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะ
พี่อยาก
ไปเลยไปเลยพี่ติพี่ติไปเลยค่ะไปแล้วค่ะไปแล้ว เดี๋ยวโค้ชคุณทิ้งทีมคุณเลยเหรอโค้ช
อย่าไปช่วยครับอย่าไปช่วยครับ แนนมันไปไกลเกินครับ
มาแล้วค่ะใกล้แล้ว เอ็ม ที อี เอ็ม ที อี เอ็ม ที อี เข้าสู่เส้นชัยเป็นทีมที่หนึ่งนะคะอีกสามทีมเร็วค่ะไซนัวสู้แค่ตายฟ้าแดนดิน สู้แค่ตายไหวไหม <laughs> สู้แค่ตายมาแล้วค่ะอันดับสองมาแล้วสู้แค่ตายมาสูสีกับฟ้าแดนดินสู้สู้แค่ตายฟ้าแดนดินเร็วเร็วเร็วใครถึงก่อนสู้แค่ตายฟ้าแดนดินเร็วเร็วเร็ว จมไปเรียบร้อยเมื่อถึงเส้นชัยนะคะ
แค่ตายจริงๆ
แค่ตายจริงๆค่ะอาทีมที่สามมาแล้วค่ะฟ้าแดนดินนะคะ
เราไม่รีบเราเล่น
ไซนัว ไซนัวมาแล้วค่ะน้องมาแบบสบายมากค่ะเดี๋ยวไปสัมภาษณ์ผู้เล่นหน่อย
มาเป็นไงบ้าง
สัมภาษณ์ผู้เล่นก่อนเอาที่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ให้สู้ให้ตายขึ้นก่อน
อ่ะสู้แค่ตายเอาเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงนะคะตอนนี้สู้แค่ตายจมไปเรียบร้อยแล้วกำลังขึ้น
เดี๋ยวผมบอกความรู้สึกหน่อยนะดูแต่ละกลุ่มดิครับเป็นเด็กประถมทั้งหมด
โอเค
ผมเป็นระดับปริญญาตรีแล้วชนะเด็กได้คุณไปดูกันครับจะขนาดไหน สิ่งที่น่ายินดีครับวันนี้เราทำสำเร็จครับ เอ็ม ที อี ของเราชนะชนะชนะเด็กประถมได้จริงๆครับ
โอเคค่ะนี่เป็นเทคนิคชนะของทีม
ใช่ใช่
ที่ชนะเลิศนะอ่ะไปดูทีมที่สองค่ะที่เข้าค่ะ
ชีโต๊ะชีโต๊ะ
วิธีการนะครับ ค่อยๆ
น้ำจะเข้าแล้ว
โค้ช นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวต้องค่อยๆโค้ชต้องเอามือขึ้นช่วยดันน้ำครับ
โอเคค่ะและความรู้สึกของทีมที่สามและทีมที่สี่ที่เข้ามานะคะ
ในส่วนของทีมใส่นัวของน้องเตตัสนะครับเราก็เน้นเน้นสุขภาพเนาะเราไม่เน้นชนะอ่าเราไม่รีบเราไม่รีบ
อ๋อ ใช่ใช
ใช่ไหม
่
ผมชอบมากเลย
เฮ้ยเราพูดให้เราดูดีไว้ก่อน
ทีมสุขภาพ ใช่สุดท้ายค่ะทีมฟ้าแดนดินเข้าที่สามค่ะ
ครับเนี่ยครับ
เป็นไงบ้างพลอย
สนุกจะจมอยู่ด้วย
สนุกแต่จะจมโค้ชโค้ชมีเทคนิคอะไรคะที่ทำให้น้องเข้าที่สาม
จริงๆ
ดันน้องไปเรื่อยๆครับ
แอบดัน <laughs> โอเคค่ะวันนี้ก็จบการแข่งขันไปนะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่
คุณแอนถ้าใครอยากมาเที่ยวที่นี่ทำไงอ่ะ
อ๋อถ้าอยากมาเที่ยวที่นี่นะคะที่นี่นะคะเป็นศูนย์ฝึกนะคะของชุมชนชื่อว่าฟ้าแดนดินนะคะอยู่ที่หมู่ที่หนึ่งตำบลนางตะเคียนอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นที่อยู่แล้วก็คอนแทคติดต่อไว้ด้านล่างนี้นะคะถ้ายังไงสนใจติดต่อมาได้เลยนะคะวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามสำหรับช่องนี้นะคะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เมื่อกี้เมื่อกี้นี้ระดับน้องๆแข่งกันไปแล้วเห็นไหมครับตอนนี้เป็นระดับโค้ช
ผมบอกแล้ว เอาไปเอาไป
แล้วก็ตามด้วยสู้แค่ตายนะคะค่ะขอบคุณค่ะ